สวัสดีค่ะ ชื่อผ่องศรีสอนสิทธิ์ค่ะ ชื่อผ่องค่ะ
ครับพี่ผ่องครับในฐานะที่ปรึกษาให้กับลุงลาดเหตุอันใดถึงพาผมมาดูแลสวนลุงลาดครับ
อ๋อค่ะ ก็คือตอนแรกที่เข้ามาก็คือสวนของลุงเขาใช้เคมีมาค่ะ แล้วคราวนี้มันมีต้นที่ว่าโทรมต้นที่ตาย แล้วก็ต้นที่ต้องตายแล้วต้องปลูกใหม่ แล้วก็ต้นต้นที่แบบมันมีรอยแผลรอยอะไรเนี่ยค่ะ หลายๆต้น คราวนี้ก็ได้คุยกับลุงก็คือมาเริ่มใช้สามเกลอเวอร์แพนนะคะ ตอนแรกก็เริ่มที่ชุดคู่หูก่อน พอใช้ใช้มาสักระยะหนึ่ง ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงว่าใบดี ใบสวยใบหนา ลุงก็โทรบอกว่าให้มาดูเลยว่าเออมันดีขึ้นแล้ว ใบมันดีขึ้น หลังจากนั้นก็แนะนำให้ใช้หญิงเกษตรต่อค่ะ
ครับตอนที่มันเริ่มเสียหายเนี่ยคือตอนอายุเก้าปี
ครับ
มันเสียหายขนาดไหนในการใช้เคมีเห็นว่าใส่หนักเลยเพราะต้องการให้ลูกมันเยอะ
ครับ
ให้มันได้มากบอกวิธีการใช้เคมีกับต้นทุเรียนของเราสิครับ
ใส่ต้นประมาณสองกิโลใส่ปุ๋ยสิบวันครั้งสิบวันครั้ง
สองกิโลต่อต้น
ต่อต้น
สิบวันครั้งสิบวันครั้ง
ครับ
กี่เดือนกี่วันกันครับเพื่อให้ได้ผลผลิตเนี่ย
สามเดือนประมาณช่วง
สามเดือน
ครับ
สิบวันครั้งสองกิโลต่อต้น
ครับ
นี่ถือว่าอัดหนักเพื่ออะไรครับ
ให้ลูกมันใหญ่ต้นสมบูรณ์
แต่สุดท้ายเราได้ผลผลิตมายังไงครับ
ลดลงมาเหลือประมาณสิบสองตัน
ช่วงนั้นได้สิบสองตัน
ครับ
ลักษณะหลังจากเก็บผลผลิตไปแล้วต้นเกิดอะไรขึ้นครับ
ต้นโทรมต้นโรคเน่าโคนเน่า
โรคเน่าโคนเน่า
ครับ
โอ้โหรากเน่าโคนเน่า
อืม
แล้วก็ต้นเสียหาย
ต้นเสียหาย
พอมันเกิดโรคอย่างนั้นใบล่ะครับกิ่งก้านสาขาเป็นยังไง
ใบเสียหมดเลยเนี่ยกิ่งแห้งหมดเลย
ตอนนั้นเราได้เงินมานะสิบสองตันนะ แต่ว่าเขามาบอกว่าอยู่ๆก็มาบอกว่า ดินไม่ดีน้ำเยอะเฉอะแฉะทำให้เกิดโรค เรารู้สึกยังไง
ก็พูดไม่ได้ เราดูอย่างเดียวว่าเออตีไปเรา เราต้องคอยเปลี่ยนชุดอื่นแบบอื่นแล้ว
ต้องหาที่ปรึกษาใหม่
ใช่ใช่
เขามาเขาเอะอะให้ใส่ปุ๋ยของเขาอย่างเดียว
ใช่
โอ้โหถี่ซะด้วยหนักซะด้วยหลังจากนั้นครับมาเจอกับพี่ผ่อง
ใช่
ได้อย่างไรครับ
เบอร์ดูใน YouTube เขามีขายของบริษัทไอ้นั่น
สามเกลอเวอร์แพน
เวอร์เพน เวอร์เพนเออเวอร์เพนครับ
อ๋อ พอเจอกันตัวจริงเขาให้สามเกลอเวอร์แพนเรามาเนี่ยเราใช้ทั้งสามตัวเลยไหมครับ
ครับ
ทั้งไคโตซานทั้ง
ครับให้พร้อมเลย
พร้อมเลยนะฮะ
ให้เขามาส่งที่บ้านเลย
ส่งที่บ้านตอนนั้นใบมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ ใบเหลืองหมดเลยต้นเน่านี่แล้วก็เอาใส่เวอร์เพนนี่ฉีดรอบก้นเลยฉีดก้นเลย
ฉีดโคนแล้วก็ฉีดไปขึ้นข้างบนนี่นะ
ครับ
กี่วันเราถึงเห็นว่าใบมันมาต้นมันดีขึ้นมันกี่วันกี่เดือน
ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบวันประมาณนั้น
อะไรที่เห็นก่อนชัดก่อนครับ
ใบ
ลักษณะใบที่มันร่วงก็มีเหลืองก็มีถูกไหมครับ
ใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใบร่วงใบละออกมาใบแข็งยาวยาวดีสมบูรณ์เพราะว่าฉีดนั้นแล้วฉีดที่ต้นด้วย
ใบรัดออกมาแล้ว ต้นก็ดีขึ้นใบก็ดีขึ้น
ครับ
กิ่งก้านสาขา
ดีขึ้น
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 พอมาถึงตอนที่ต้องมีดอกลุงคิดไหมว่ามันจะมีดอกให้เรา
ตอนแรกไม่นึกถึงเป็นว่าต้นมันจะตายอยู่แล้วไม่คิดว่าดอกจะมาเพราะว่าฉีดไอ้ไก่โคตรานกับกรดอะมิโนนี่ไปเรื่อยๆมันมีดอกมาตุบออกเต็มหมด
แล้วดอก ดอกมันมีลักษณะยังไงครับ
ดอกยาวใหญ่ด้วย
ยาวใหญ่
ครับเราไม่ต้องไอ้ใส่ไอ้พวกยืดไม่ต้องใช้เลย
ไม่ต้องใช้เคมีในการยืดอีกแล้ว
ครับ
ตัวนี้ตัวเดียว
ตัวเดียว
ดอกสมบูรณ์
สมบูรณ์ใช้เวอร์เพนผลงานดีมากครับใช้แล้วทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงครับ
ต้องทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงถูกไหมครับ
ครับ
ไม่ไปทำร้ายต่อสุขภาพของเราที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับมองเห็นผลงานที่มาเป็นที่ปรึกษาอย่างไรนะครับช่วยบอกพี่น้องด้วยครับ
ครับ
ก็ดีใจแทนลุงนะคะ เอ่อลุงเองก็จะได้สุขภาพดีขึ้น แล้วก็ต้นไม้ที่ป่วย มันก็หาย มันก็ฟื้น แล้วก็อย่างต้นที่ป่วยในปีนี้ มันก็ยังมีแฝนลูกให้ลุงเห็น นี่คือความภูมิใจและความดีใจค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเอ่อของ กรดอะมิโนหรือไคโตซานหรือว่าปุ๋ยหรือว่าสารปรับปรุงดินหญิงเกษตรก็แล้วแต่มันจะทำให้ต้นไม้เราฟื้นคืนชีพได้จริงๆค่ะ อันนี้ก็คือจากที่ใช้มาแล้วก็ที่แนะนำมาก็เห็นว่าใบมันสวยต้นมันสวยขึ้นจริงๆค่ะ
ครับ
อยากให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนที่ว่าเจอปัญหาแบบนี้ได้ทดลองใช้ดูนะคะ ลองเปิดใจใช้ดูแล้วก็จะพบกับความสุขและความยั่งยืนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขับเคลื่อนทั่วประเทศกับสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่ใช้ไรแน่นอนครับวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตเป็นต้นแบบเป็นกระบอกเสียงของความยั่งยืนขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปติดตามทุกความยั่งยืนทั่วไทยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ